สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานข้าวกับน้ำพริกหนุ่มใส่น้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆ ผักก็จะมีแค่แตงกวากับไข่ต้มแล้วก็มีแคบหมูค่ะ มาทานกันเลยนะคะ อืม แคบหมูกรอบมาก ทานแค่นี้ก็อิ่มได้ค่ะ ไม่ต้องหรูหรานะคะ กับข้าวบ้านๆของเราเนี่ยแหละค่ะ อร่อยสุดแล้ว อืม ตามด้วยแตงกวากรอบๆ อืม อร่อยค่ะ น้ำพริกหนุ่มใส่น้ำปลาร้า ทานกับไข่ต้มค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ เข้ากันเข้ากัน คำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ